มาแล้ว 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 ใจคักครับ ใจ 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 ใจหลาย ใจหลาย มาแล้ว มาแล้ว ใจเป็นใจเลย มาแล้ว มาแล้ว ใจคัก ใจคัก
ครับผม ลำยองครับ จัดให้อีกแล้วครับ จัดให้อีกแล้วครับ ลำยองครับ ไม่บรรยายครับผม นี่ครับ สุดยอดครับผม ลำยองครับ จวดๆ ครับผม วันนี้เก็บนะครับ สองแต้มครับผม จวดๆ